ไข่เอาไปขายนี่แหละเจียวไข่
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ <coughs> วันนี้บุกครัวจันทิมารีสอร์ทเลยนะครับวันนี้ โอ้โห ดูมีอะไรทานเลยวันนี้ นี่ครับ แม่ครัวคนเก่งนะครับ โอ้
กะเพราหมูค่ะ
<coughs> ผัดกะเพราหมู <coughs> โอ้โหฉุนน่าดู
น้องอูปรุงเองค่ะ
น้องอูปรุงรสเองนะครับ โอ้นู่นนู่นเชฟกระทะเหล็กนะครับ ไม่ชวนก็ชิมนะครับ นี่ครับคุณอูนะครับ โอ้โหทำไมทอดไข่ ทอดไข่แล้วก็ต้มจืด หลายเมนูวันนี้ มื้อนี้ก็คิดไป1,200แล้วกันมื้อนี้นะครับ เอาแล้วทำไมไม่ใส่ไข่เจียวใส่หมูสับด้วยไม่ใช่เหรอโอ้โหแสดงว่าจะอร่อยนะครับวันนี้ทำหลายเมนูเลย นี่อะไรพริกน้ำปลา
น้ำซุป
อ๋อน้ำซุปมีน้ำซุปด้วยนะฮะก็ช่วงนี้ว่างๆนะครับ ก็ลูกค้าไม่ค่อยจะมีนะฮะก็พอดีน้องอูมาเที่ยวนะก็เลยมาทำอะไรทานกันนะครับ มีน้ำซุปให้ด้วยนะครับโอ้น้ำซุปเดี๋ยวเราก็ออกไปชิมดูนะว่า อันนี้ต้องราดข้าวเนาะแล้วก็มีไข่เจียว
อันนี้เป็น เทมปุระ กรอบ
แป้งกรอบค่ะทำให้ไข่กรอบค่ะเวลาเราทอดแต่อย่าใส่เยอะเกินนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินก็จะนิ่มเหลว
โอเคนะครับ ผัดกระเพราจันทิมานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะ
เอามีใส่จานใช่ไหม
แข่งกับ padkaprow ของ mr.hotsia ได้ไหมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ